Garmin Forerunner หกสี่ห้า Music นะครับ เครื่องนี้อาการที่ส่งมาก็คือหูใส่สลักสายนาฬิกาแตกหักนะครับ นี่นะฮะ แล้วก็ปุ่มกดเลื่อนเลื่อนบนนะครับ กดสั่งงานไม่ได้นะครับ แต่ปุ่มเลื่อนลงทำงานได้เลื่อนขึ้นทำงานไม่ได้นะครับ ย้อนกลับ Start นะครับ ปิดไฟหน้าจอ เปิดไฟหน้าจอก็ทำงานได้ตามปกติ แต่ปุ่มเลื่อนขึ้นกดสั่งงานไม่ได้นะครับ อันนี้คนละส่วนกับเปลี่ยนชุดฝาหลังนะครับ อันนี้เป็นที่สวิตช์ชำรุดนะครับนี่นะฮะต้องซ่อมอาการต่างหากเซ็นเซอร์ heart rate ก็ยังทำงานนะครับ ก็เดี๋ยวทำการเปลี่ยนชุดฝาหลังแล้วก็เปลี่ยนชุดสวิตช์ข้างในบนบอร์ดนะครับนะฮะกดสั่งงานไม่ได้ ไม่มีการทำงานนะครับ Garmin Forerunner หกสี่ห้า Music นะครับ เครื่องนี้เปลี่ยนชุดฝาหลังใหม่เสร็จเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ซ่อมปุ่มกดกลางซ้ายนะครับ ที่กดสั่งงานไม่ได้นะครับ นี่นะฮะ ก็สภาพชุดฝาหลังที่ขาใส่สลักสายนาฬิกาแตกหักนะครับ แล้วก็ปุ่มกดกลางซ้ายใช้งานไม่ได้นะครับ ก็กระจกเซ็นเซอร์ heart rate ได้ใสเหมือนใหม่เลยนะครับ บาร์โค้ดมีเราก็ย้ายมาให้ อันนี้ก็ชาร์จไฟเข้าเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถอดสายชาร์จเซ็นเซอร์ heart rate ก็ทำงานได้ตามปกติ จุดชาร์จเหมือนใหม่นะครับ นี่นะฮะ แต่สิ่งสำคัญก็คือปุ่มกลางซ้ายนะครับ นี่นะฮะ กดสั่งงานได้ตามปกตินำไปจับสัญญาณ จี พี เอส นะครับ ตั้งเวลาเป็นปัจจุบันรายงานให้ลูกค้าทราบเรียบร้อย ปุ่มเลื่อนลง เลื่อนขึ้นนะครับทำงานได้ตามปกติ เดี๋ยวเรารอให้เซ็นเซอร์ heart rate วัดอัตราการเต้นหัวใจให้ได้ก่อนนะครับ ก่อนที่จะส่งมอบกลับคืนให้กับลูกค้านะครับ อันนี้การวางอาจจะวางได้ไม่ดีนะครับ นี่นะฮะเซ็นเซอร์ heart rate ก็วัดอัตราการเต้นหัวใจได้เมื่อกี้ได้แล้วก็พอดียกขึ้นนะครับเดี๋ยวรอนะครับ อันนี้ก็ต้องใช้เวลาในการประมวลผลนะครับ รอสักพักนะครับ เดี๋ยวก็จะมา เพราะว่าไม่ได้ใส่บนข้อมือนะครับ อันนี้ข้อมูลทุกอย่างยังอยู่ครบนะครับ การวางใหม่นะครับ นี่นะฮะ เดี๋ยวรอให้เซ็นเซอร์ heart rate วัดอัตราการเต้นหัวใจให้ได้ก่อนนะครับ ก่อนที่จะส่งมอบกลับคืนให้กับลูกค้า นี่นะฮะ เซ็นเซอร์ heart rate ก็วัดอัตราการเต้นหัวใจได้ตามปกติ พร้อมที่จะส่งมอบกลับคืนให้กับลูกค้าแล้วนะครับ นี่นะฮะ ก็วัดได้ ปุ่มเมนูนะครับ กลางซ้ายก็ทำงานได้ตามปกติเลื่อนขึ้นนะครับ นี่นะฮะ เซ็นเซอร์ heart rate ก็วัดอัตราการเต้นหัวใจได้ตามปกติวันเวลาเป็นปัจจุบันนะครับ ข้อมูลทุกอย่างยังอยู่ครบ ก็ขอบคุณมากครับ ร้านร็อคลีไบค์ก็ยินดีให้บริการใช้อะไหล่Garminแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ต้องแจ้งให้ทราบนาฬิกาGarminทุกรุ่นที่แกะซ่อมนะครับ ก็ไม่ควรนำใส่ลงว่ายน้ำอาบน้ำหรือจุ่มน้ำอีกแต่สามารถกันเหงื่อกันน้ำราดตัวกิจกรรมวิ่งปั่นได้ตามปกติ นี่คือข้อจำกัดของการเปิดซ่อมระบบกันน้ำทุกชนิดนะครับ ก็ขอบคุณมากครับ ร้านร็อคลีไบค์ยินดีให้บริการนะครับ ขอบคุณครับ